ดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมเล่คลิปนี้ก็มาดูอัปเดตข่าวสารของการเตรียมตัวของสาวไทยของเราในการไปซีเกมนะครับแน่นอนว่าตอนนี้สาวๆของเรานักตบสาวไทยก็มีการเข้าแคมป์ทีมชาติ แล้วก็มีการฝึกฝนกันอย่างเข้มข้นเลยครับเพื่อที่จะคัดตัวเพื่อไปซีเกมในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับและล่าสุดทางแกรนด์สปอร์ตเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยเสื้อผ้าของทัพนักกีฬารวมทั้งเปิดเผยชุดของนักตบสาวไทยของเราในซีเกมด้วยครับ ชุดนี้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นชุดที่ดูเรียบหรูดูแพงนะครับ เนื้อผ้าดีงามมากๆเลยครับ สีสันดูมีเงา ถือว่าสวยเฉียวเลยนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็จะใช้ในการแข่งขันซีเกมนะครับ ในขณะที่รายการระดับโลกต่างๆ เราก็ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ในขณะที่ชุดต่างๆที่น่าสนใจดูอย่างเสื้อคลุมเท่มีสไตล์ทันสมัยมากๆเลยครับ สุดปังมากๆเลยครับ เราก็ต้องรอเชียร์สาวไทยของเราในรายการแรกทีมชาตินี้นะครับก็คือซีเกม